เลิกกักแล้วรักก่อนนะแต่งเปิด
สวัสดีค่ะ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี พาทุกท่านสำรวจแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ในพื้นที่ตำบลทุ่งขนาน อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี เขาระฆัง และถ้ำพระ การเดินทางในครั้งนี้มีความยากลำบาก ด้วยสภาพถนนเป็นดินลูกรัง จำเป็นต้องใช้รถที่มีความสูง หรือรถกระบะที่มีพละกำลัง ซึ่งที่แรกที่เราจะพาไปชมคือเขาระฆัง เขาระฆังตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า บ้านเตาถ่าน ตำบลทุ่งขนาน ซึ่งมีระยะทางเดินจากตีนเขาถึงยอดเขาประมาณ ห้าร้อย เมตร การเดินขึ้นเขาระฆังมีความลาดชัน และเป็นป่ารก อาจทำให้เราหลงทางได้ง่าย ส่วนในเส้นทางที่จะขึ้นไปโขดหิน ก็ได้มีผู้นำชุมชนและฝ่ายความมั่นคง ร่วมกันบูรณะซ่อมแซมบันได ทำให้เดินได้ง่ายขึ้น ซึ่งบนยอดเขาจะมีพื้นที่ไม่มาก เป็นลักษณะโขดหินที่คม ซึ่งเกิดจากการกัดเซาะของลมและน้ำ ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูง โดยจุดนี้เราจะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ของอำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว และประเทศกัมพูชา และอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ของที่นี่คือ จะมีหินอยู่ก้อนหนึ่งที่เมื่อเรานำไม้ไปเคาะ จะเกิดเสียงดังเหมือนระฆัง
ยินดีต้อนรับสู่เขาระฆัง เฮ้
สถานที่ถัดไปเรียกว่าถ้ำพระ ซึ่งห่างจากเขาระฆังประมาณ สี่ กิโลเมตร เป็นถนนลูกรังตลอดเส้นทาง ในอดีตถ้ำแห่งนี้เคยมีพระสงฆ์ธุดงค์มาพำนักอาศัยปฏิบัติธรรม ภายในถ้ำมีความพิเศษซึ่งจะมีช่องลมที่มีลมพัดผ่านตลอดเวลา
นะคะ อันนี้เอ่อเป็นเป็นเป็นโพรงนะคะที่อยู่หน้าปากถ้ำนะคะ คาดว่าน่าจะเป็นโพรงไปยาวอยู่เนาะผู้ใหญ่เนาะ อ่าแล้วก็ด้านอ่าแล้วก็ด้านหลังนะคะทางท่านผู้ใหญ่บอกว่าจะเป็นถ้ำถ้ำพระเนาะนะคะตรงนี้เย็นมากนะคะเดินทุกท่านนะคะ <laughs> มารับแอร์ธรรมชาตินะคะ โอเค
สำหรับไฮไลท์ของที่นี่จะอยู่ตรงลานหินหน้าปากถ้ำ เรียกว่าภาพสะท้อนสามมิติ ซึ่งจะต้องรอเวลาจนพลบค่ำจึงจะสามารถเห็นภาพสะท้อนนั้นได้
พื้นที่มหัศจรรย์ที่บอกว่าเป็นภาพสามมิติ มีที่นี่นะครับที่เขาถ้ำพระ พื้นที่หมู่ห้าตำบลทุ่งขนานหรือ แหล่งท่องเที่ยวระดับตำบลทุ่งขนานอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่ง เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับซึ่งค้นพบโดยบังเอิญนะครับเมื่อ วันฝนตกนะครับ ก็จะมีน้ำขัง อยู่ประมาณนี้นะครับ พระสงฆ์ท่านที่มาจำศีลนะครับ ท่านก็ได้ลงมาดูกบ เสียงกบร้องท่านก็มาส่องไฟเห็น และเกิดเป็นภาพสามมิติซึ่งหลากหลายหลายภาพมากนะครับ ซึ่งต้องรอจังหวะที่อากาศมืดนิดนึงนะครับค่อยชมภาพสามมิติต่อไปนะครับ
เมื่อนำไฟฉายไปส่องที่หิน จะสะท้อนออกมาเป็นภาพตามแต่จินตนาการของผู้พบเห็น ไม่ว่าจะเป็นเศียรพญานาค ฤาษี หรือหญิงสาวสวมชฎา